ต้าเอ๋ผมชื่อลีโอครับ วันนี้คุณแม่จะพาผมไปไหน ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amilyvp นะคะ วันนี้มี่มีคอนเทนต์ใหม่ก็คือการพาแสบที่บ้านเนี่ย ไปว่ายน้ำแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างหมากับคน ใครพร้อมว่ายน้ำกว่ากัน
อาจิบอาจิบอุ้ย เรียบร้อยไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางมาที่สระว่ายน้ำเพื่อพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็พาทำกิจกรรมโดยการว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายให้น้องหมานะคะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็การว่ายน้ำหรือว่าหากิจกรรมอะไรให้น้องได้ทำได้ผ่อนคลายช่วยลดอาการการที่น้องจะชักหรือว่าเป็นฮิตได้นะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่น้องจะลงไปนะคะ
โอ้ยสระว่ายน้ำ โอ้ยลีโอไม่รอแล้วนะ 3 2 1กระโดด โอ้ยเย็นชื่นใจลีโอชอบ งับ เห็นไหมลีโอว่ายน้ำเก่งไหมครับ พี่จะมาบังผมทำไมเนี่ยผมจะไปเล่นต่อ
อ๋อเป็นไงล่ะ ไอนะคะ ที่มีน้องหมาที่บ้านก็สามารถพามาว่ายน้ำนอกจากว่ายน้ำแล้วก็พาน้องมาอาบน้ำตัดขนที่นี่ได้ด้วย เป็นกิจกรรมที่ ให้น้องได้ออกกำลังกายนะคะว่ายน้ำนะคะ อย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมครอบครัวเขาก็ยังได้เสริมความสัมพันธ์ทำให้เรากับน้องหมาเนี่ยรักกันมากขึ้นนะคะ ใครมีเวลาว่าง ไม่รู้จะพาน้องหมาไปทำอะไร ก็สามารถพามาว่ายน้ำได้ค่ะ
หยุดพูดแล้วมาเล่นกับลีโอต่อได้แล้ว
ถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองของน้องไม่สามารถลงว่ายน้ำหรือว่าไม่อยากลงว่ายน้ำก็มีพนักงานคอยดูแลให้นะคะ
โอ้ยเหนื่อยลีโอขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย ฮะใครเนี่ย ขอพักแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย
หลังจากที่เราขึ้นจากสระนะคะ ก็จะพาน้องไปอาบน้ำ
โอ้ย สาว เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่ม อ้าว จะไปแล้วเหรอ อยู่เล่นด้วยกันก่อนสิ
ก็ต้องพาน้องล้างตัวก่อนที่จะเข้าห้องอาบน้ำ มาแล้วอีตัวหอมมากเลย
ขอบคุณทุกคนที่ดูลีโอจนจบนะครับ ตอนนี้ลีโอไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนแล้ว